รองเท้ารองเท้า
มาหลักยมลุงอยู่ละ
แล้วหนูจะไปหยอดลงไปทำไม
ของอะนะเวลาเสียนะว่าไปใส่ตรงนี้อยู่ในโลนี่แหละ
น้องก็ไปหยอดลงมาเลย
โหเธอมาป่วนจริงๆเลยอะสองคนเธอเนี่ย มีเธอสองคนนี่บอกเลยปวดประสาทตาย ปอบเข้าสิงมันซะละ
อย่าวิ่งไปนะ
นะนิชาปอบเข้าสิงเหรอ ไปเข้า ปอบเข้าสิงเอื้อนิสัตเลย
ไม่ไม่ไม่เห็นไหมว่ามันสกปรกน่ะ
เมาคีล่าสัตว์เต้นให้น้องดูด้วยเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ มันร้องว่าไงนะร้องได้แค่นี้
น้องน้องน้อง พี่พี่พี่ พี่ดูพี่
ลืออีกละ
ดูแล้วพี่พอพี่ โอ้ น้องดูอีกแล้วนะ แค่รู้จังเลย ยายหัวเราะทำไมอ่ะยายยิ้มทำไมอ่ะ
อย่ายิ้มทำไม
ยิ้มก็ไม่ได้
นิชา ยายยิ้มก็ผิดเหรอ ฮะ
อย่ายิ้มก็ไม่ได้
เธอเล่นเธอเข้า
ลุงต้องปิดประตูไว้ ไม่งั้นลื้ออีกแน่ๆเลย เอาเรียกไปเข้ามาลงกระมังเร็วๆ
ไม่ลงกระมังแกมาก
เธอเข้าไม่ได้แล้ว
โอ้โหสุดยอดเลยอะ
เอาเธอรองเท้าลุงโยนทิ้งทำไม ไปเก็บมา เอา
รองเท้าลุงพันเก็บ เอาเขาไปทิ้งทำไมน่ะ
ถ้าน้องอยากเล่นน่ะ
อยากเล่นหนูก็เก็บไว้ดีๆสิไม่วิ่งไปนะ วิ่งไปวิ่งมาเดี๋ยวให้เข้าบ้านเลยนะ
นั่น
เอียงอะล่ะเอียงอะรู้ล่ะ
เห็นไหม ที่กูบอกแล้วไง
ปล่อยมัน
ไม่เอาอย่าไปจับมันจะบาดมือ
อย่าพูดคำว่ากูอีกนะคะเข้าใจไหมคะ เข้าใจไหม
เอา วาเล็บ อะไรเนี่ย
เออปล่อยนักรบย่อมมีแบต
อะไรเนี่ย มานั่งตรงนี้มา
เอาหมุนทีเนี้ย บึ้น บึ้นเออ ไหนพี่นิชาพูดว่าแซ่บหลายดิ แซ่บหลายเหรอเนอะ แซ่บหลายพูดภาษาอีสานดิแซ่บหลาย เออแซ่บหลาย
ทำไมข้ามาพูดแล้วเย้
จินดี้ จินดี้ <laughs> อย่าไปเอื้อนจินดี้เอื้อนเอื้อยจินดี้อะจุ๊บจุ๊บเอื้อย
ดิ
หักแท้ๆหักหมาเจ้าของทีหลังอย่าเฮ็ดมันแหงลูกเอื้อยก็เจ็บตัว
มาลงมาฟังเร็ว
นอนน้ำหมาแล้วอะไรมาได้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  ลูกมันจะอยู่น้ำหนูฮอดโดนส่ำใด ยอมยอมน้องนะน้องเฮ็ดก็ยอมเจ็บส่ำใดกูก็ยอม
ไปเล่นในปุกกี้
คุกกี้ก็ยอมได้ไงแม่นหมาเราสองตัวยอมแล้วเบิดคุกกี้ค้างแต่ว่าก็ยอมค้างใส่น้องคือเหมือนค้างถ้าเป็นคนก็โอ้โอ้กูเจ็บกูเจ็บประมาณนี้ล่ะ
กูเจียม
แต่ว่าก็บ่เคยกัดน้องจักเทื่อดอกค้างใส่
ทำไมมันนั่งตรงนี้
แต่ก็ยอมให้เฮ็ดคือเก่า
ใช่อย่าไปเล่นเขาแรงสิลูก
โอ้ยว่าแล้ว
เธอเล่นในตัวนี้ได้นะเธอเล่นสีน้ำตาลมันงับเธอเลยนะ
บัวสีน้ำตาลน่ะแต่ว่ามันก็ยังบ่เคยงับไผดอกมันมีแต่ขู่ใส่ซื่อๆ
มันขู่
น้ำหมุนน่ะ
เอาหมุนพี่นิชาหน่อยเออหมุนปื้นปื้นปื้น
อยากขึ้นด้วยเหรอ
บ่ข้อยสิเข้าไปนำเจ้าเออนั่นล่ะให้ข้อยเข้านำ
เอาหมุนให้ไหม โอเค
มันท้องได้เดือนหนึ่งแล้วหนูก็ท้อง ไอซินดี้อะ
มาบอก
ฮะ
เออ
บ่แม่นตอนหนูท้องไอ้เขานั่นน่ะ
อย่ายกเลยนะลูก เดี๋ยวน้องเข้ามายกกันไม่ได้ ปวดฉี่ไหม
ข่อยท้องมันท้องได้เดือนหนึ่งแล้วข่อยก็ท้องไอ้ใบเขาไหม
ปวดฉี่เปล่า
ไม่ใช่เธอจะท้องอีกเหรอ
ฮะ ปวดฉี่ไหม
บ่ท้องอันนี้บ่ท้องแล้วล่ะ
ปวดฉี่ป่ะ
โอ้ยเอามาเจ้าจับบ่ไหวดอกยาย
เอามา แค่คนเดียวก็เอาให้อยู่กันนะตอนเนี้ย
เออปิดประตูไว้พี่นิชาปิดประตูไว้ลูก
มา
ฮัลโหลสวัสดีค่ะยัง ฮะคนไหนไงคนไหนไงเปลืองแป้ง
เดี๋ยวไปเก็บผ้าก่อน
พี่นิชาสวัสดีค่ะหรือยังเนี่ย
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
ปากแมว
อะไรละเวงผู้เว้าแต่นามสกุลชื่อบ่ยอมเว้าจักเทื่อ นั่นแหละตอนลุงพันธุ์กักโตมันก็ซองเขามันซองเข้ามาจั่งซั้นล่ะตอนลุงพันธุ์กักโตมันเข้ามาเองมันน่ะ
ไม่เอานะไม่ออกไปนะ โอ้
ไปเข้าไป
เอากุญแจไว้ไม่ให้เข้าหรอก
มาแล้วจ้าหมึกย่างลูกชิ้นปิ้งไม้10 บาท10ไม้ฟรี1ไม้มาแล้วจ้าน้ำจิ้มรสเด็ดจ้า
ออกได้ไหม
มีตัวไหมอ่ะ ตัวเขาเท่าไรยายถามมึงเนี่ย
ไม่ได้แล้วนะ โอ้ น้ำเป็นไรบ้างไม่รู้ ทำเป็นไงบ้างเจ็บไหม เจ็บมากไหมมาแผล มันเป็นไงบ้าง ตรงไหนบ้าง
เล่นกันแป๊บเดียวเท่านั้นนะจั่งใดก็ฆ่ากัน
มันเป็นไงบ้าง
บ่ไปดอกลูกบ่ไป พี่นิชาเดี๋ยวหนูจะไปโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะ หนูไปโรงเรียนหนูจะได้มีเพื่อนเยอะแยะใช่ไหม หืม ไปเลยไปเลย
มันเป็นไงบ้างอะ หนูต้องเอาอันนู้นน่ะ
เอาอะไร
เอาหมูสีชมพูอยู่ข้าง อยากเอา น้องทำอะไรอ่ะ ขโมย น้องขโมย
น้องไม่ได้ขโมยก็มันกระเป๋าน้อง บ๊ายบายก่อนแล้วพี่นิชามาบ๊ายบายก่อนไปเข้าบ๊ายบาย
บายบาย
นนไปนั่งข้างๆน้องไปเข้าไปบ๊ายบาย
บายบาย
หนึ่งบ๊ายบายค่ะอย่างนี้